และตอนนี้นะฮะอยู่กับเลิฟนะครับและชาว Seedspace ครับเลิฟอยู่กับกองทัพศิลปินนะฮะที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะในเทศกาลรักนะอัมพวา เดี๋ยวเราไปพูดถึงเทศกาลนี้กับพวกเขากันเลยดีกว่า สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บโอ้โหเยอะมากอย่างนี้แนะนำตัวกันทีละวงเลยดีกว่าครับ
แล้วออกยก พวกเราวง ETC ครับ
ครับพวกเราวง Lipta ครับ
พวกเราวง ETC ครับ
พอแล้ว
และพวกเราวงสิงโตนำโชคครับ ย้ายแล้วย้ายแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมนะวันนี้มาทำโอ้โหเยอะแยะขนาดนี้มาทำอะไรครับใน Seedspace ครับ
นี่
มาทำอะไร
แบ่งกันก่อนไหมฮะแบ่งกันก่อน
ตามอายุแล้วกัน เอาเด็กก่อน
เอาเดี๋ยวก่อนอ่ะพวกเรามาเอ่อรีบรีบก่อนรีบเลยรีบเลยพวกเรามาโปรโมทนะครับคอนเสิร์ตเป็น festival ชื่อว่ารัก ณ อัมพวานะครับ ซึ่งเอ่อคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่จะมีการ รำลึกย้อนยุคไปถึงยุคยุคเก่าๆหน่อย จะมีการมีเรื่องของอาหาร จะมีการละเล่นมีมุมถ่ายรูปมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรานึกย้อนไปถึงวันวาน
ใช่ มีการจัดสถานที่
ครับผม
มีการจัดไฟนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปกันให้แบบ ใครที่ได้ไปเนี่ยถ้าพ่อแม่ไปคงนึกถึงอดีตวันเก่าๆเลยนะครับรวมถึงการเล่นดนตรีของเราด้วยศิลปินที่ไปทุกคนนะครับก็จะมีการเรียบเรียงเพลงใหม่ ซึ่งให้เข้ากับบรรยากาศให้เข้ากับสถานที่นั้นก็คือเพลงในรูปแบบของสุนทราภรณ์นะครับ
ครับเพราะว่าที่ทำไมเราต้องเล่นเพลงสุนทราภรณ์เพราะว่าที่อัมพวาเนี่ยเป็น
เป็นวัยของวง Lipta พอดี
เวอร์ คือเป็นบ้านเกิดของครูเอื้อสุนทรสนานนะครับซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เพลงของสุนทราภรณ์กว่า สองพัน เพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปินทุกท่านเนี่ยก็จะมีการบ้านสำหรับวันนั้นนะครับซึ่งจะมีจัดขึ้นวันที่ สิบเก้า มีนาคม ยี่สิบหก มีนาคม แล้วก็ สอง เมษายนนะครับไปดูคอนเสิร์ตกันซึ่งพวกเรา สาม ศิลปินครับ สิงโต Lipta แล้วก็ ETC นะครับแล้วก็มีอีกหลายศิลปินเลยนะครับจะไปเล่นกันในวันนั้นวันที่ สิบเก้า มีนาคมครับซึ่งเป็นเสาร์แรก ไปดูแล้วไปชมธรรมชาติกันโอ้โหหิ่งห้อยเป็นยังไงการล่องเรือนี่ยังมีอยู่นะครับตลาดน้ำเรื่องของอุทยานรสองคงจะได้เห็นเรื่องของ ธรรมชาติแล้วก็ได้ย้อนด้วยไปในบรรยากาศเก่าๆไปได้ฟังเพลงที่คุณคิดถึงแล้วก็เพลงใหม่ๆของพวกเราด้วย
นะ
นะครับ
ถ้าไม่มีพี่คัตโตะแย่เลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้อยากจะฝากอะไรแต่ละวงฝากผลงานฝากอะไรให้ชาว Seedspace จัดได้เต็มที่เลยครับ
สิงโต
เอาผมก่อนเลย
สิงโตครับสิงโตครับ
ครับก็ฝากเพลงซิงเกิลที่สี่นะครับชื่อว่าเพลงเธอคือของขวัญครับ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสองสี่แปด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 ครับ
อันนี้ไม่ได้พูดซ้ำนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ได้จำได้
แล้วก็เพลงใหม่ของพวกเรา Lipta นะครับเพลงชื่อปอรัชยาแปดบิต
ไม่ใช่ครับ
เพลงชื่อว่าเออครับดาวน์โหลดที่
ดอกจันสี่เก้าหกห้าหกห้าอาจจะฟังไม่ชัดครับดอกจันสี่เก้าหกห้าหกห้าครับ
เออโอเคครับ
เพลงใหม่
ครับเสร็จแล้วครับยัง
เออนะครับ
เฮ้ย
ปอรัชยาแปดบิตนะครับเพลงใหม่ อี ซี นะครับดอกจันอะไรครับ
ดอกจันสี่เก้าศูนย์แปดกด แปดแปด แค่นี้เลย
เน้นอย่าง
แปดบิตก็ต้องแปดแปดแปด
นี่
นี่
แปดแปดผมเยอะกว่าเลย
แปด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  แล้วเดี๋ยวไปเคลียร์
อย่าไปกดเกินเดี๋ยวสิงโตได้ตังค์ครับ
เป็นเงินไปเอางี้เดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้นะฮะขอความพิเศษนิดนึงแล้วกันมารวมตัวกันขนาดนี้ขอสักเพลงสักท่อนฮุกนิดนึงให้ชาว Seedspace หน่อยละกัน
อ่ะ
สุขกันเถอะเรา จะไปทำไม
อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนไป เย้
ขอบคุณครับ
มีอยู่เคยเล่น